ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับมฆพรหมได้จุติแล้วก็ลงไปเกิดเป็นเนมิกุมารแล้วก็ได้เป็นพระราชาที่ชื่อว่าเนมิราชได้จัดทำโรงทานทั่วเมืองนะครับอย่างน้อยก็ทั้ง4ทิศแล้วก็อยู่ในส่วนกลางแล้วเกิดข้อสงสัยว่าการบริจาคทานการรักษาศีลและก็การถือพรตคือออกบวชเนี่ยอย่างไหนมันได้บุญมากเมื่อมีความคิดดังนี้เนี่ยท้าวสักกะเทวราชผู้ซึ่งเป็นราชาแห่งมวลเทพทั้งหลายอยู่ในชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะครับก็คิดว่าจะต้องลงมาตอบคำถามเมื่อท้าวสักกะทราบก็เสด็จลงจากดาวดึงส์มาหาพระเจ้าเนมิราชในห้องบรรทมทรงทูลตอบข้อสงสัยว่าการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมันทำได้ยากกว่าการบริจาคทานแต่ได้กุศลและยังได้กุศลมากกว่าทานและกุศลหลายเท่าทรงทูลตอบข้อสงสัยนี้เพื่อให้พระเจ้าเนมิราชได้เข้าใจแล้วก็กล่าวต่อไปว่าฉะนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงมีผลมากกว่าการให้ทานและการรักษาศีลมากมายนักทั้งนี้พระองค์ก็ทราบวิบากกรรมแห่งพรหมจรรย์ที่ประจักษ์แก่พระองค์ในอดีตกาลที่ทรงประกอบทานอันยิ่งใหญ่ครั้งที่เกิดเป็นพระราชาในกรุงพาราณสีก็ได้เคยถวายอาหารแก่นักพรตที่อยู่ในบริเวณแม่น้ำสีทาโดยนักพรตหมื่นรูปเหล่านั้นเนี่ยต่างก็ได้สำเร็จอภิญญาทั้งสิ้นพระราชาก็ได้รับกุศลอันยิ่งใหญ่จากการให้ทานก็เพียงได้ไปบังเกิดในเทวโลกเท่านั้นส่วนบรรดานักพรตผู้ประพฤติพรหมจรรย์ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกอันเป็นภพภูมิที่สูงยิ่งกว่าเทพทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นเนี่ยการถือพรตจะพาให้บรรลุธรรมขั้นสูงและก็ไปเกิดอยู่ในพรหมโลกซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สูงกว่าเทวดาโดยทั่วไปการให้ทานกับการบำเพ็ญพรตการถือพรตจึงนับว่ามีกุศลอันยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานทางวัตถุโดยทั่วไปแต่ทั้งสองสิ่งอย่างไรก็ต้องทำไปพร้อมๆกันนี่ก็คือพระเจ้าเนมิราชก็ได้รับคำตอบจากข้อสงสัยของตนจากท้าวสักกะเทวราชท้าวสักกะเทวราชเมื่อได้ตอบคำถามทำความเข้าใจกับพระเจ้าเนมิราชเรียบร้อยแล้วก็กลับขึ้นสู่สวรรค์เหมือนเดิมในส่วนของพระเจ้าเนมิราชเมื่อได้รับคำตอบชัดเจนดังนั้นก็มีความเชื่อมั่นว่าการรักษาพรตหรือการบำเพ็ญพรตเนี่ยหรือการบำเพ็ญพรหมจรรย์เนี่ยถือว่าจะได้กุศลอันสูงสุดแล้วก็ได้มากกว่าการบริจาคทานส่วนท้าวสักกะเทวราชเนี่ยโดยปกติก็จะมีการประชุม เขาเรียกว่าสุธรรมเทวดาสภาก็คือว่าเทวดาก็มีสภาที่จะประชุมร่วมกันเช่นเดียวกันในการประชุมสภาคราวนั้นเนี่ยท้าวสักกะเทวราชก็นำเรื่องที่ได้ลงไปตอบคำถามพระเจ้าเนมิราชเนี่ยให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลายได้ฟังเหล่าเทวดาและพรหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทวดาในชั้นเนี่ยนะครับก็กล่าวสรรเสริญพระเจ้าเนมิราชเพราะว่าตนเองเรียกว่าเกือบครึ่งสภานะได้มาเกิดในเทวโลกเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากระทำตามคำบอกเล่าตามคำอธิษฐานโดยตั้งประเพณีเอาไว้ในวงของพระเจ้ามฆเทวะนั่นเองดังนั้นก็เลยกล่าวสรรเสริญท้าวแล้วก็นอกจากสรรเสริญพระเจ้าเนมิราชแล้วนี่ก็ยังอยากจะเห็นก็เลยขอให้ท้าวสักกะเนี่ยได้นำพระเจ้าเนมิราชให้ตนได้เห็นหน่อยพาขึ้นสวรรค์มาหน่อยให้มาดูสวรรค์หน่อยท้าวสักกะก็รับปากเทวดาทั้งหลายโดยสั่งให้มาตลีบุตรซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน สารถีของเทพเนี่ยให้ไปเชิญพระเจ้าเนมิราชจากป่าหิมพานต์มาซึ่งมาตลีบุตรก็รับปากทันทีว่าจะไปนำพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาเฝ้าหรือขึ้นสวรรค์มีบัญชาก็สามารถที่จะลงไปได้เชิญได้นะครับเรียกว่าเทวดาเนี่ยลงมาจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ได้ในยุคนั้นนะครับแต่ว่ามนุษย์เนี่ยการที่จะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นต่างๆหรือว่าไปถึงชั้นพรหมเนี่ยก็จะต้องมีการบำเพ็ญพรตบำเพ็ญพรหมจรรย์ซึ่งตอนนี้พระเจ้าเนมิราชแม้จะยังไม่เสียชีวิตหรือว่ายังไม่สิ้นชีวิตเนี่ยก็น่าจะสามารถขึ้นไปได้เนื่องจากมีเทวดาลงมารับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวหรือเป็นจุดกำเนิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยเวลาที่มีอายุสูงวัยใกล้จะสละร่างของตัวเองเนี่ยเราจะเห็นเสมอครับว่าหลายคนเนี่ยเพ้อหรือหลายคนเนี่ยมองหลายคนชี้ให้เราดูว่ามีรถมารับแล้วหรือมีคนมารับแล้วอะไรทำนองนี้นะครับนี่ก็คือลักษณะที่มันเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่า3โลกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเทวดาเนี่ยพรหมสามารถลงมาในชั้นเทวดาได้เทวดาสามารถลงมาในชั้นมนุษย์ได้มนุษย์ผู้ที่บรรลุฌานก็สามารถลงไปในนรกได้แต่สัตว์นรกเท่านั้นครับที่ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นมนุษย์หรือว่าขึ้นมาไปเป็นเทวดาไปชั้นเทพได้เรียกว่าชั้นต่ำเนี่ยขึ้นไปชั้นบนไม่ได้เอาละครับมาตลีบุตรจะไปรับพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาบนสวรรค์ได้อย่างไรจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างก็โปรดติดตามตอนต่อไป